สวัสดีครับ คุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่ ถ้วยบินไอศครีมลอยฟ้า คุณนม หมีนะครับ ที่จังหวัดนครปฐม กำลังรับประทานกันอย่างอร่อย เรามาดูกันว่านะครับว่ามีใครบ้าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทุกคนเงียบเชียบกันมากเพราะว่ากำลังกินอย่าง
ทุกคนกำลังขาดน้ำตาลนะคะ
ใช่ครับ
อืม
อร่อยมาก
ใช่ครับ
มันคืออะไรเนี่ย
อร่อย แล้วก็เจ้าของร้านครับ
แนะนำเมนูหน่อยค่ะ
หมี โอเค เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ พิธีวันนี้สัมภาษณ์คุณ บังเอิญครับ
ค่ะ
บังเอิญป้าเอิง ป้าเร็วเลยจะสอยเข้าจมูกป้าแล้ว
ค่ะ <laughs> ค่ะก็ดีค่ะรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจมากที่เพื่อนได้บวชเป็นพระ
อ่าครับ
ปลื้มใจแทนคุณพ่อคุณแม่
ใช่ครับ
ลงทุนมากลำหน้านาคเป็นนางฟ้าเลย
จริงครับจากที่เห็นคลิปก่อนหน้านี้ก็ทราบแล้ว
แล้ว ลงด้วยเหรอ
ลงด้วย
ไม่นะ
วันนี้ป้าออเดอร์อะไรครับ
ออเดอร์อันนี้เป็นนมสด special ค่ะ
อ๋อ นมสด special นะครับมัน
ค่ะ
special ยังไงป้า มันต่างจากนมปกติไงครับ
มันเป็นนมหมีผสมไอติม
นมอะไรนะ
นมตาหมี
นมหมีอ๋อ
นมหมีเอ็ม
<laughs> นมหมีนะครับไปดูที่ข้าวโพดดีกว่า
ผสมไอติมปั่นรวมกัน
ข้าวโพดวันนี้สั่งอะไรทานครับ
วันนี้สั่งไมโล coconut นะคะ เป็นไอศครีมกะทินะคะ ราดด้วยไมโล แล้วก็
มีมะพร้าวอ่อน
มะพร้าวด้วย
และดูมีสาระประโยชน์นะฮะ
ใช่หวานมันอร่อยมาก
อืม
ใช่ครับเราย้ายมาดูถ้วยนี้ครับ เป็นอะไรครับ
ข้าวโพดครับ
เป็นซุปข้าวโพดนะครับ
เป็นกำลังหันไปสั่งว่า choc chip ยังไม่มา
<laughs>
จัดเต็มตลอด
และอันนี้คืออะไรครับ เดี๋ยวปิดฝาก่อน
มีช็อกโกแลตซันเดย์ด้วยนะครับ
ขนมครกแม่สงัดสูตรโบราณ
แม่สงัดแสดงว่าดังหรือเงียบหรือไม่เงียบครับ
เป็นชื่อที่แบบสงัดความดัง
อ๋อ แม่สงัด
จริงแล้วดังมาก
โอเค หันกลับมาดูที่ชามนี้กันเลยดีกว่าครับ <laughs> ชามนี้เป็นซุปข้าวโพดผสมอะไรก็ไม่ทราบเพราะว่าส่งมาให้ผิด
แอปเปิล
นั่นคือซุปข้าวโพดนะครับแอปเปิล แล้วก็มาดู เอ๊ะ ช้อนใครมา
ไม่อยากขอร้องกินได้ทุเรศมาก
หลังจากแบบ หลังจากหลับบนรถสองแถวไป
วันนี้ออเดอร์อะไรมาเป็นอาหารครับ
อันเนี้ยลืมชื่ออะไรนะ อ๋อ อะไรอ่ะ พายแอปเปิลไมโลอะไรสักสิ่งอย่าง
อ๋อ พายแอปเปิลแล้วก็ไมโลนะครับ รสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อยอ่ะ ประหลาดตรงที่ว่า ประหลาด
ประหลาด
เขาชื่อว่าไมโลโคโคนัท
เนี่ย มันไอเนี่ย ไม่ใช่ไว้เหมือนเขามีพายด้วย
นั่นแหละผสมกัน
อันนั้นไมโลโคนัทอันนั้นก็เป็นพาย ผสมกัน
ไม่เหมือนกัน
เถียง
โอ้โห ไม่ใช่เลย
เถียงเนี่ยรถเดียวกันเนี่ย
นี่ มีนี้ด้วย มีนี้ด้วยมะพร้าว
เออรู้แล้ว
มีขอบมะพร้าวด้วย
อร่อยเหมือนกัน
กำลังคิดอยู่ว่าเราจะไปกินอะไรต่อ
อืม
ให้ชิมมากอร่อย
ข้าวหมูแดงกิน
เอาวันนี้มาถึง
ดูท่าชิมครับ ดูท่าชิม
อืมติดปากเลยเห็นไหมอร่อยมาก
ปลาก็ปลาก็
เฮ้ยอร่อยจริงว่ะ
เฮ้ยมาถึงนครปฐมยังไม่ได้กิน
เออ ถึงนมหมีไหมถึงนมหมีไหม
เฮ้ย มันนึกมันถึงนมเลยอ่ะ
เนาะ เนาะ
แตกกระจายอ่ะ
อืม
แตกซ่านความอร่อยมันแตกซ่านอยู่ในปาก
คือวันนี้ถ้าพวกเราไม่กินกันจนตัวแตกเราจะไม่กลับใช่ไหม
ยอดอ่ะ
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อยมากอ่ะ
อร่อยอ่ะ
มันมาก
วันนี้
อืม
เฮ้ย
สั่งสองแล้วจะวิ่งไปซื้อรังนกอีก
รายนี้จะซื้อลังนกนะครับ
เบ้นขอยำแมงดา
อืม
ใช่เลยยำเวลาก็อยากกิน
จัดไป
ไอ้วันนี้รอนอนโรงแรมแถวเนี้ยกันนะตัวแตกกลับไม่ได้แล้ว
อืมใช่
เดี๋ยวโทรหาพ่อพ่อเพื่อนไม่กลับแล้วนอนบ้าน
พ่อบอกว่า
ดูท่า ดูท่าครับท่าครับท่ากินครับ
พ่อบอกกูอีกแล้ว
กะทิมันแบบสุดยอดนี่ดูรัศมีวงกลม
เป๊ะอย่างกับวัดมาทุกอันเลย
เป๊ะมาก พายอากำลังสอง สุดยอด
โอเค เราจบกันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนภาพสุดท้ายคือภาพป้าเอิงดูดอาหารนะครับโอเค
หมดอย่างรวดเร็ว
เฮ้ยสั่งไม่ถึง
อร่อยมาก
อร่อยใช่ไหม
โอเคครับ
อร่อยมากเพื่อนเพื่อน request
ขอบคุณท่านผู้ชมครับ ติดตามเทปต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ว้า ย
สวัสดีค่ะ
อร่อย